ไอ้ของรีวะพี่
เฮ้ยข้างหน้ากูเนี่ย
ว่า
นี่เจอตัวแล้วคานอยู่ในบ้านคานอยู่ในบ้าน ลวกไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับผมเราได้ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับผมมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Official แทนนะครับผมเพราะว่า
ไอ้ห้องไหนห้องบนสุดอะใช่ แคบไปแล้วอ่ะ น่าอยู่
เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศหลักที่เล่นกันอยู่นะครับตอนนี้ทางแอดมินเขาได้ประกาศว่าจะปิดตัวเซิร์ฟเวอร์เช่าลงนะครับผม
ต้องเดินมา
เราก็เลยจำเป็นต้องหาเซิร์ฟเวอร์อื่นเล่นก็เลยย้ายมาเซิร์ฟ Official แทนนะครับผมเพื่อจะให้ไม่เจอปัญหาการปิดตัว
ทำจำใหญ่ใจต้องนิ่ง
เปิดแล้วเปิดประตูแล้ว
ลงระหว่างคันอีกในระหว่างที่เราเล่นนะครับผมแต่สิ่งที่เราต้องเจอก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นภายในคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Official เลยนะครับผม
ปิดละ <laughs> จัดเอ้ยจะเปิดจะปิดไอเวน
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ไอ้เรียกลุ้นดินะ
ให้กูลุ้นทำไม เราพี่ควรจะ FPP ตีวันใช่ไหม
ทีก็ได้พี่ก็พี่จะเห็นพี่เห็นตัวมันปะล่ะ
กลัวไม่เห็นไง กลัวมันว้าวไง
ลงครับโดนละ
ลงก็เหรอ
ลงละ แล้วค่อยเดินมาละ ดูดันฟ้าฉัน โอ้ยของโคตรฟูไอเวน มีไนท์ด้วย มา
ทำไงกับมันอ่ะ
เห็นไหมโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เอายัง
เอาเลยเอาเลยอยู่ซ้ายมือพี่อะ
ไอ้เหี้ยปืนมันฟูอ่ะ
เอาปืนไม่ฟูพี่
เฮ้ยปืนอะไรวะวาวเหรอ
หนึ่งนัด
โดนปะ
โดน อีเหี้ย
ปืนมันฟูจังวะ
ไอ้เหี้ยโดนบิน เออ ต้องคาบระเบิดใช่ไหม ได้ปืนมาสองกระบอก
เป็นไรวะ
ก๊อก ก๊อก21
โดดข้ามได้ไหม
ไม่มันยิงกำแพงเมื่อโดดข้ามน้ำแล้วถ้ามันจะโดนหรอวะไม่รู้อะ
ถอยออกมา ก็ต้องอยู่โซนเดิมนั่นแหละเนี่ยทับบ้านหลังเนี่ย
อืม
เพียงแต่เราทำกำแพงให้แคบลงแค่นั้นเอง ใช่ไหมซ้ายขวาได้ไหม ถ้าวาง2ช่องเนี้ยแล้วก็2 2ข้างหน้าอีก2ช่องบล็อก
ยกสูงหน่อยก็ได้ยกบ้านสูงหน่อย
ไม่ ต้องขยับอีก พอดีไหม2ล็อกเนี้ย
พอๆนั่นแหละ น่าอยู่ในโกดั
ไปตอบ
งฝั่งนู้นเลยอะ
โกดังไกลเหรอ
ตอบ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวคนละตี้เหรอถ้างั้นนะ
มีอยู่ตัวเดียว
ไอ้ตัวนี้น่าเป็นปืนไอ้ตัววาว
เดี๋ยวนะ แล้ว ไอ้นี่มันดูใครอะ
ดูใครอะไร
โดนมันดูใครอะ
ไม่รู้ นี่เอาไนท์ไหม เอาไนท์ ไนท์ผมทิ้งให้ตรงนี้นะ Electronic repair kit นี่เอาปะ
เอา
100% เลยนะ
อ่ะฮะ
เงียบอ่ะมันไม่เข้าเกมหรือไงวะเนี่ย
มันจะไปแล้ววะ
ไอ้ของรีวะพี่
เฮ้ยข้างหน้ากูเนี่ย
ใช่ปะ
ไอ้โอม
วิ่งอยู่
เอ็ม
รถอยู่ไหน
อย่างของมึงอ่ะ
โอเค
เฮ้ยตรงที่มึงเกิดอ่ะ
ผมว่ามันต้องออกมานี่แน่
รอไหมเอ็ม
คุณไหน
พี่อยู่ตรงไหน
ก็ตรงที่เรา
มันอยู่ในโกดัง
ที่อยู่
โซนที่มึงโดนระเบิดอะโอม นี่ข้างหน้าพี่เลย
ไหนวะพี่โอ๊ตอะ
ได้ละ
เอามึงมาเอ้าก็กู ไม่เห็นมึงอ่ะ
ไม่พี่โอเคมาวิ่งลงมาดิ
ลงมาใช่ไหม ไหนวะ โอเค
ผมอยู่หน้าประตู
ในห้องในห้องในห้อง
กำลังมา ถึงแล้ว ไอ้เหี้ย
ในห้องนั้นอะ
อ๋ออ๋อ
โกดังเราหรือโกดังมัน
โกดังเราพี่
โอเคโอเค
เขาชาร์จพี่
เอ้า พี่ออกมา ตาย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 
ตายตายตายโอเค
ฆ่าดิ เหี้ยหน้าไม้แรงจัด
บอกแล้วหน้าไม้นัดเดียว
เสื้อสีอะไร
ถ้าดึงโดนอะก็ดำมาเนี้ย
เฮ้ยอุ้ยไปพี่เก็บของเก็บของ เอาลูกศรยัดขึ้นเหมียว
ทำไมกูไม่เปิดไหนวะเมื่อกี้
ลูกซองเหรอ
ไม่รู้พี่มีอะไรผมไม่มีอ่ะ
กูลืมไอ้สัตว์เลยว่ากูมีไนท์ที่ทำได้ไม่ใส่แย่สัตว์อะ
เอาเอ้ย
มาเปิดไนท์นี่จบไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันวิ่งจะชนหน้าพี่เลย
นี่
เราต้องเอาดูทหารไปเนี่ย ดูทหารเอาไว้สำหรับเดินทางไกล
เอาเรือขึ้นนี่เลยก็ได้ แล้วไป
เฮ้ย AKU
มีกระสุนไหม
ไม่มี แม็กไม่มีลูกไม่มี อย่าใจร้อน
ประตูไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมหรือว่าอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอะ หาดลงทะเลป่ะโอม
ใช่ใช่ครับอยู่ตรง
แล้วเลยพี่ต้องไปโคบจากบนเขาเหรอ
บนเขาแม่งโล่งมากเลยพี่ผมว่าไปขวาฝั่งนู้นดีกว่า
ริมทะเลเหรอ มีหอไหม
โอ๊ตเปิดเลยพี่
มีหอโอเค
เนี่ยทางออกแล้ว
โอ้ยเหี้ยนิดเดียว
ต่อ
สุดยอด
เดี๋ยวเอากระเป๋าไปคือ
เปิดวะ
ได้ไหม
ปุ๊บแล้วเราก็วิ่งเลยตอนจังหวะเนี้ย
ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมดู
ระเบิดประเด็นคือระเบิดนี่แหละ
ได้ยากอยู่
ไม่ใช่พี่ไปล่อให้ไง
ให้เก็บของปะ
ฮะ
พี่คาบเก็บไว้เหมือนเดิม
พี่หลบไปก็ได้ผมเดินเทระเบิดให้
ครับนึง
ที่ตรวจมาว่ะ
นี่เก็บใส่กระเป๋า
เนี่ยเราวิ่งออกซ้ายได้พี่ตอนเนี้ย
สถานการณ์ด้านในเป็นไงบ้าง
ได้เข้ามา
เดินได้เลยเหรอ
เอ็มเข้าไป
ลายไหนเดินลายไหน
เขามีกำแพงชั้นเดียวใช่ไหม
ชั้นเดียวพี่
เดี๋ยวพี่ครบรอบนอกฮะ กลับมาเผื่อเขาไปฟาร์มข้างนอกมาอันนี้ไข่บ้านอยู่ใช่ไหมแสดงว่านอกบ้านไม่มีเชลเลยใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ หูไม่ค่อยดี
ได้ละ เปิดประตู
เช็คก่อน
ออกดู
ให้หมอนี่มันไม่เช็คอะไรเลยอะไม่สงสารคนนั่งข้างๆเลยวะ
เดินเข้าไปเปิดประตูเหยียบตั้มเลยฮาเลย
พี่ขน
ไปขนของเทน
ปวดหัว
เอาลูกซองคาบไปให้
โอ้ยต้องการโบอยู่พอดี
ใช่ไหมลูกซองเราปะ พี่ของเราวะเนี่ยกุญแจเต็ม เจพี่
ครับเปล่า
ลูกซองครับพี่กุญแจพี่เนี่ย
ทุบเชลไปก่อนทุบเชลไปก่อนพี่เก็บพวกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้
มา
ครับไอเอ็มครับกุญแจเป็นทองเลยก็ได้นะ
เฮ้ยเนี่ยโอ้ยมันมีกล่องนี้อีก
กล่องไหนอ่ะ
เนี่ยทางซ้ายเนี่ยกล่องสามกล่องแล้วพี่ใช่ไหม
เฮ้ยมี SVD ข้างล่างนี่เดินลงพื้นให้นะ เฮ้ยแม็กพาเลตพี่เมียว
เดี๋ยวอยากให้ผมกลับขับไปใช่ไหม
กล่องซ่อมจะปะ
ขับเรือ
ทีมนู้นถึงบ้านยังไง
ยัง
เดี๋ยวผมจะทอยเราทอยกล่องนู้นก่อนพี่
เอาของในเชลฟ์อะใส่กล่องให้หมดโอมแล้วถอยกล่องออกมา
เรามาบ้านเขาทีก็ต้องไปให้เรียบพี่
ใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ยพี่
เอาออกมาให้หมดเลยนะของในเชลฟ์อะ
ใช่หมดแล้วพี่
อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
มีแรกไหม
การที่เราจะเป็นโจรอ่ะเราต้องเป็นโจร500เพราะโจร150มันถูกเกิน
เราไปก่อนรอบนึงไหม
เอาไปก่อนเลยพี่
ไปก่อนเลย2คนรอบหนึ่ง
อ่ะเทนขับผมไปด้วย
กระเป๋าเล็กอะจะเอาไปไหม เอาไป ถ้ามีกระเป๋าใหญ่กันหมดก็ใส่ท้องเรือไปก็ได้ใส่ได้ ใส่ไปอยู่ โอ้ลากกล่องกลับไปคืนหน้าประตูเขา
เดี๋ยวเก็บ hunter ไว้ให้กระบอก
แปะชื่อกล่องด้วย
Thank you very much แล้วก็เรียงไว้ นี่แหละวางไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เปิดประตูด้วย
เราตั้งชื่อที่หนึ่งพี่เราต้องหาตีให้มัน มันชื่ออะไรนะ
ไอโอมเอาชื่อที่หนึ่งนะพี่ใส่ชื่อที่สอง
หาอ๋อสลักชื่อ
ตัวผมเทียตัวดิ
เอ้ยจอทางซ้าย
ไอเทนบอกไอโอมดิ
อ้อมซ้ายไปแล้วก็ขวาทีเดียว
เฮ้ยอันนี้สองเดี๋ยวชื่อแคนพี่กูหาจำไหม ก็ดูไหม ไปกูดำเลย ชื่อปาร์ตี้ชื่อปาร์ตี้
คุยดำเออ
เอาที่ปาร์ตี้เยอะ
S K U Y D U D U M ไป
เดไลอิงเอ็กลัสเนี่ย
Come back come back
อ๋อใช่ใช่มันน่าจะเอา skill AK
move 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 เทนไปเร็ว
เดี๋ยวถอนสมองเอาแค่มันติดน้ำไม่หน่อยก็ดี
ขอบคุณครับ
รอแต้มหายเป็นร้อยเลย โยนความผิดว่ะ
ไป
แค่เพกกระเปก
ไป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 หนีพี่โอ๊ตก่อน
ไอ้รถบ้าน
รถเข้าบ้านด้วยพี่ อย่าซนที่บ้านนะ เจอบ้างเวลาโอมเดินอะ
ไม่เจอ ทำไมเขาเจอกันวะ
เราไม่มีโชคแห่งภัตตาหารกันอย่างเงี้ยแหละ
นี่ไง
มันอยู่ที่คุณภาพ
เจออีกแล้วโอ้ ทำไมเราไม่เจอวะเราไม่มีโชคแห่งภัตตาหารแน่เลย
เราไม่โชคแห่งเห็ดหรอเเราไม่
แค่มันเดินเจอง่ายจังวะเราทำไมไอโอมันก็เดินผ่านตรงนี้มาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ผมเดินผ่านสอง
เนี่ยแล้วมันเจอแบบมันเจอเป็นกองเลยนะมันไม่ได้เจออันเดียวนะ
เจอเป็นกอง แล้วแม่รู้ไหมผมยิงมันไปนะแรกมันก็ยังอยู่ที่เดิม
บ้านคนป้าโอม มีล้อมด้วยใช่ไหม
หรือเป็นเพราะกูยิงผ่านกระเป๋าไปวะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ใช่ไหม
หัวติดพื้นเลย
เดี๋ยวเพิ่งจุดไฟนะพี่ขอเช็คก่อน
ข้างบนดูดิต่อ
จะเช็คบ้านไหม
ไม่มีสะเดาะมันไม่รู้อ่ะ
ไม่จะเช็คว่าบ้านเขาล็อกหรือเปล่าไงเพราะบางร้านแม่งก็ไม่ได้ล็อกไงแต่ถ้าล็อกก็ล็อกก็ได้ผ่าน มีประตูปะหรือว่าไม่ได้ล้อม
ประตูอยู่
ล็อกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตู
เฮ้ยแท็บคิวผมขึ้นนะแท็บคิวผมขึ้น
ใช่ใช่ใช่มีคนเข้ามา
ที่บ้านเหรอ
ใช่ใช่
สัตว์เลือด25ด้วยอย่างสวย
เอามาทางนี้มาทางซ้าย
อยู่บ้านกันยังอะ
จะถึงแล้วถึงแล้วถึงเนินหน้าบ้านแล้ว
โอเคเช็คคนด้วยนะเช็คคนด้วยนะ
มาซ้ายพี่มาซ้ายมา
ล็อก
ล็อกใช่ไหมโอเคล็อกผ่านปล่อยผ่าน
อยู่นี่
โอเคล็อกปล่อยผ่าน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจไว้ก่อน
แต่น่าจะล็อกไอรอนอะไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรเก็บไว้ในใจไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรถมางั้นนะ เรากลับบ้านก่อน เช็คอยู่ดีเต็มที่เข้ามาสองคนนั่นแหละสอง
แต่ผมได้ยินตัวเดียวนะ
หรือไม่เขาอาจจะโดน แต่ถ้าไปบอมระยะนั้นก็น่าจะได้ยินนะ แนวรั้วมันจะมี แนวรั้วที่ทำใหม่อ่ะสองฝั่งริมทะเลอ่ะมันจะมีไปบอมวาง motion sensor ไว้อยู่สองข้าง
ไม่ใช่ไปหรอกพี่ฟิล์มอยู่ในบ้านต้องได้ยินแล้วระเบิด
โอเค งั้นน่าจะเป็นแท็บอ่ะ
ใช่ไอ้กับดักชาร์จอ่ะ
แต่มันมาได้ไงเนี่ย เจอศพแล้ว
อ๋อใช่ใช่มันโดนกับดักอันนี้พี่
กับดักไม้เสียบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ็มเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จ กับดักใหม่เลย
กับดักก็ดีดีงั้นนะ
เออพี่ต้องบอกว่ากับดักนี้มันดีไงถ้าเจอแบตก็เก็บกันมาเยอะ
มันแก้ได้ไหม
มันแก้ได้
มันคือใครอ่ะ
อ่านคลิปไปเลย มันมีชื่อ
มันเอา Barrett มาด้วยอ่ะ
ฮะ ถามจริง
จริง
สาระ
เนี่ย 27% เนี่ยแล้วก็มี AK AK47 อีกไง
มันฟาร์มมาแน่เลยแล้วมันเดินไปดู
ใช่ แต่ก่อนหน้านั้นอะผม
เอา Barrett มาเดินเช็คบ้านบ้าไปเลย เดี๋ยวคนหน้าผม ตาย
โอเค มีกี่ตัว
วันนี้มีตื่นเต้น3เหตุการณ์เว้ย
เทนลงไปครบใกล้
ๆอยู่ตรงไหนกันแล้วอ่ะไอ้ที่นั้นเหรอพี่โอ๊ต
ไม่เอาไม่ได้วะ เก็บกระเป๋าไว้หน่อยดิ
เขาเห็นเองบ้างเมื่อกี้
เห็นดิเห็นที่หลังเลย
อ๋อแต่ยิงเขาใส่เขาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมมี SVP มาไหม
เอาอะไรยิงมาอม
หน้าไม้นัดเดียว หน้าไม้
หน้าไม้เหล็กเหรอ
ซึ่งตรงนี้นะครับผมอัดคลิปไว้ไม่ทันนะครับผมเพิ่งมา record ตอนผมตายนะครับผมเพราะว่าพอดีน้องอีกคนนึงนอนอยู่ในบ้านเหมือนกันแล้วก็อยู่ดีก็ตายนะครับผมซึ่งประตูบ้านเราอะล็อก2ชั้นนะครับกุญแจทอง3ล็อกนะครับแล้วก็มี protection อีกนะครับผมเป็น protection level 3นะฮะ แล้วก็ level 2ด้วยครับตามลำดับครับผมแต่คือมีล็อกทองทุกประตูล็อกแล้วก็มีแนวระเบิด ด้านหน้าด้วยครับอยู่ดีเขาก็เข้ามาอยู่ในบ้านเฉยเลยฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผมเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ในบ้านแล้วอยู่ดีๆตายอ่ะ ไอ้เหี้ยหนีมาเล่น Official ก็ยังเจอโปร
เอาไปเจียในตัวดีไม่มีแอดมิน
กูนอนอยู่ชั้นบนไอโอมเนี่ยถ้าตายอีกก็ไม่ใช่ละ
ปืนเก็บไปเลย
คือว่าไอตัวนั้นบอกว่าโอมไอที่มันวิ่งไวๆไอตัวที่ยิงกันเมื่อวาน อย่างนี้มันก็เช็คไม่ได้หรือว่าถ้าเล่น Official
แต่เมืองใต้ไม่มีเสียง
เออไม่มีเสียงเลย
ไม่มีถ้าเสียงปืนมันก็จะมีทะลุไปโดนนู่นโดนนี่บ้างไงแต่กูได้ยินเสียงเหมือนสับมีดอะเชิงอย่างเงี้ย
เนี่ย โป
คิว
ชัดเจนเลย
เอาหน้าไม้ยิงเหรอ
แท็บคิวไปขึ้นอ่ะ
ไม่อยากคิวเอาพี่ตายเหรอ
ไม่ตาย
แล้วไงใครตาย
ไม่มีใครตาย
มีเสียงคนตาย
ฮะ
มีเสียงคนตาย
กูไม่ได้ยินนะกูได้ยินแต่เสียงเหมือน
อ๋อเออสงสัยไอ้ที่ชาร์จมึงชาร์จไว้อะ
ใช่
ไม่ถ้าที่ชาร์จกูขึ้นมันต้องขึ้นแท็บคิวเลย
ชาร์จตรงไหนตายตรงไหนพี่ชาร์จตรงไหนมา
มีคนตายแน่นอน
มี
ดังเอื้อไปแล้ว
นี่ศพพี่ ชาร์จตรงนี้ไม่มี ชาร์จตรงนี้ยังไม่โดน ชาร์จตรงนี้ยังไม่โดน
หน้าประตูไม่มีหน้าประตูไม่มีระเบิดหรอต้องมีดิ
ไม่มันเสียงเหมือนไม้เสียบเชือกแล้วก็เอื้อกูนึกว่ามึงโดนแล้ว
เสื้อผ้าเห็นไหมซ้ายมือเอ้ยเป็นโดนรถหนามนี่
ไม่โดนเลือดหนาตายเหรอ ใช่
เสื้อปะเสื้อ ดูตรงนี้ดิจะมีเสื้ออยู่อ่ะ
ก็ตรงไหน
เสื้อแดงนะพี่
เออ
เนี่ย M187 เนี่ย
ใช่ปะ
ถ้าไม่ขึ้นแท็บคิวก็โดนรถหนาม
เนี่ย
ใช่ไหม
ตาย
โดนรถหนามตายก็
มันมีอาวุธอะไรมา
M1 สไนไงแล้วก็ปืน
สไนเก็บเสียงใช่ไหม
ที่ผมซิกให้ไง อ๋อมันโดนนี่ มันแทงในบ้านได้ไงอ่ะ
โปรมันวาร์ปมาเหรอ
ใช่มันว่าน่าจะทะลุกำแพงเข้ามา
เนี่ยแถบมันโดนในบ้านเนี่ย
เนี่ยมันโดนแถบในบ้านอะ กูขอดูชื่อก่อน
โอ้พี่แม็กบาเลต เจาะเกาะ
ไอตัวนั้นแหละไอตัวที่เอา Barrett มา
scope M82 โอ้ยเหี้ย ทำจริง
เซ็งมาเล่นแล้วเจออย่างเงี้ย
เออมันหายตัวเข้าบ้านเราเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดตู้นี่มันเปิดได้เลยเนี่ย
ใช่มันหายตัวเข้าบ้านทะลุกำแพงด้วย
มี advance ด้วย
โอ้
โอ้เซ็งไว้เฮียเล่นมาเล่น official เล่นเจอยังเจออย่างเงี้ย
อ๋อถึงว่า ไอตัว Barrett ตัวแรกแหละงั้นน่ะ
เออไอตัวนั้นแหละ โอ้ยถ้ามันทะลุเข้ามาอย่างนี้มันคงไม่เข้าตามประตูหรอกมั้งเข้าตามแนวกำแพงมาได้ก็มั้ง
มันเขาไม่น่าเข้าตามประตูพี่
กูยืนอยู่ตรงนี้มันยังยิงกูตายเลย
เพราะ มันอยู่ชั้นสองมันยิงไม่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็มาอีกอะ
ผมว่าฝังระเบิดไว้ด้านในไอ้ด้านหน้าได้ไหม
เนี่ยข้างหน้ามีอีกศพว่ะโอม
ฮะ
ข้างหน้ามีอีกศพอะศพใครอะ
เดี๋ยว
เสื้อสีส้ม
รู้จัง
29ป่ะ
โอ้โหโปบุกบ้านเหรอวะ ป่วยเถอะ ไอตัวเนี้ยน่าจะโดน ระเบิดอะหรือว่าไม่ก็โดนอะไรสักอย่าง ปล่อยถ้าบ้านไม่มีรถหนามก็เสร็จกันเลยอย่างนี้ใช่ป่ะ กันคนไม่พอต้องมากันโปรอีกไอ้เหี้ย
ฝังไว้ตรงไหน
นี่ระเบิดฝัง ไอ้เหี้ยต้องการสิ่งที่มองไม่เห็นลี้ลับขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆควรเอาไว้ในพุ่มหน่อยเนี่ย
ผมกลัวมันจะทะลุมา ผมกลัวมันทะลุมาข้างๆอะเลย
งั้นด้านขวาไหนก็ได้ตรงที่มึงยืนเนี่ยตรงที่พี่ยืนเนี่ยตรงเนี้ยก็ได้
โอเค
เพราะมันอยู่ในพุ่มมันจะเนียนหน่อย เกลืองหรือไง Barrett หล่น ใส่เครื่องจัดเลยไอ้เหี้ยฮิว Barrett มาแล้ว Barrett หล่น
เด็ก
โอ้มอย่าดังดิ
เด็กกระโปรงไม่มา
ไม่ก็
นี่เจอตัวละคานอยู่ในบ้านคานอยู่ในบ้าน คานอยู่ใต้ทางนั้นนะเมื่อกี้
อะ
คานอยู่ข้างใต้เลย ใต้บ้านใต้บ้านไอ้ตรงที่ตายคานอยู่ข้างใต้เลย
ที่ผมว่านะ
ลวกไปแล้ว
ผมไม่มีปืนยิงหรอก ไหนแล้ว
วาร์ปหายไปแล้ว
เหี้ย ปืน
อัดไปป่ะอัดไปป่ะ
หวัดดีโป
นะ รู้มาใช่ไหม
ทะลุมาเลย ขอดูชื่อหน่อยสิ ชื่ออะไร
จุดเดิม
ไม่เห็นชื่อมันไหมที่นั้นอะ BCU อะ
เห็น
ชื่อว่าอะไรเก็บ BCU ไปยัง
เก็บมาแล้ว
ให้พี่หน่อยดูให้พี่หน่อย
ขอพี่ดูหน่อยเป็นหลักฐานหน่อย โอลินเคส
ใช่ไหมคนเดิมปะ
น่าจะคนเดิมแหละถ้าว่ามามุมเดิมแสดงว่าคนเดิม คือประเด็นคือตอนนี้มันเปิดตู้เราได้หรือเปล่าตู้ที่ล็อกอะถ้าแบบอีโปเปิดตู้นี่เกินไปละกูเลิกเล่นเลยล่ะ
มันไม่น่ามีหรอกถ้ามีกูไม่เล่นหรอก
ลบเกมทิ้งออกเลยถ้ามีโปรเปิดตู้
อยู่ด้านล่างไม่ปลอดภัย
ดีเห็นมันก่อนเมื่อกี้อีเวน กำลังคานเสื้อส้มเลย เราจะเตือนผู้เล่นท่านอื่นไหม สุดท้ายนะครับผมเราก็คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มว่า เราจะย้ายเซิร์ฟเล่นกันอีกไหมไปหาเซิร์ฟที่ตรงความต้องการของเรานะครับแล้วก็มีทางแอดมินดูแลนะครับผมน้อยเราก็เล่นได้สักพักก็ยังดีบ้างครับดีกว่าที่เราต้องมาเล่นทั้งกันทั้งแบบกันบ้านกันโปรด้วยการผู้เล่นมาตีบ้านด้วยมันหลายทางคือผู้เล่นมาตีบ้านไม่เท่าไหร่ครับผมแต่โปรมาตีบ้านเนี่ยครับผมโปรแอบเข้าบ้านมันไม่ไหวครับผมเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะย้ายเซิร์ฟกันอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเซิร์ฟใหม่ที่เราไปหาเล่นกันนะครับผม ก็โอเคเนาะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปด้วยนะครับไหนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่คือหัวร้อนกับโปรมากจริงๆครับผม